ก็มาถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันแล้วกับ Coral Island ฤดูร้อน อย่างนี้ก็ happy มีความสุข อากาศวันพรุ่งนี้ ฝนตกอีกแล้วจะไปตกปลาไหมเนี่ย วันนี้ไม่มีวันเกิดใครพรุ่งนี้วันเกิดเลยฮะ กุ้งนี่เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ ถ้าไม่ขาย คนละกุ้งที่เราต้องการ ฝากเก็บไว้นานขายเลยดีกว่า กุ้งกุ้ง จดหมายมา อ้าวนี่ไง เอฟสมิธ ถึงเราต้นอ่อนอ้าวเหรอ ตอนนี้เหมือนนายจะเป็น อ่า ชาวไร่ชั้นสูงมาแล้วล่ะดีมาก ของขวัญสุดท้ายของฉันที่จะมอบให้คือ แบบแปลน การทำถังหมักน่ะ วางถังไว้แล้วมันจะบ่มอายุ ของแปรรูปได้นาน มันจะสร้างมูลค่าได้มากขึ้น What มีถังอีกขั้นหนึ่งเหรอ นี่จากพอ อืม ฉันมีเรื่องเขียนหานายวันนี้ก็บอกกล่าว ว่า วิดีโอเมื่อวันก่อนนั้นน่ะ ไอวิดีโอสัตว์ใช่ไหม ฉันพบ กิ่งไม้หลังบ้านฉันน่ะ มันหล่นลงมาทำให้บาดเจ็บ แต่นายสามารถทุบกิ่งทุบท่อนไม้ท่อนใหญ่ได้ไหม บ้านฉันไม่มีอุปกรณ์หรอกนะแต่จะขอยืมมือช่วยหน่อย ได้ครับ มี นั้นได้ยิ่งดีเลย อุ้ยถัง ที่ไหนดีวะเนี่ย เอาไว้นี่กัน ไปจัดสถานที่ใหม่ วิ่งบาเร็ว ที่มีผักโตเหมือนกัน วันนี้ก็โตวันนี้ เก็บดี ข้าวโพดยางอีกสองวัน เก็บโตแล้ว มีดอกไม้ส่งเควสได้แล้วสักทีป่ะ มานาน ไอริส ใช่ไหม เนี่ยมาสุดท้ายพอดีด้วย เอาไอริสไปส่งให้เลอา ส่งให้เลอา อีกงอกอีก ไปเรียบ ถ่ายรูปไม่ทันแล้ว เอ พริก ฟ้าใส่นี่เลย เหลือเก็บ ขายก่อน มีช่องนะ เบียร์เบียร์ เนสไปอย่างนี้น้ำซะหน่อย หมดอีก สองสามสี่ สาม ได้สามต้น double ด้วย เรียบ เอาไปอบแห้งแล้วขาย อันละแปดสิบเก้าสิบเลยอะ ไม่เลว แล้ววัว แกะไก่เขาหน่อย ผมดีไหมเอ่ยวันนี้ โอเคบอลชอนโอเค ตัวหนึ่งโอเคตัวอื่นก็ต้องโอเคด้วย เดี๋ยว ผมกำลังนึกว่าทำไมมีแค่สองฟองอันนี้บังอยู่ลบ เฮ้ย ถ้ากุ้งกิ้งออกมาข้างนอก ตัดขนได้ อ่ากดกด ขนมไซเล็กอีกแล้ว เฮ้ยติดดาว อ่า ออกมากินหญ้าข้างนอกกัน แถวนี้ หรือเปล่า เป็นยูริ ชอบเดินที่ทะเลสาบ แล้วก็ดูดอกไม้มากมายแถวนั้นน่ะ แต่ละฤดูกาลมันต่างกัน แล้วคุยเรื่องรอยสัก เออ แต่อาอยู่ไหนเอ่ย ว่าอยู่นี่วันนี้ อืม เป็นพร้อมสำหรับ ชาเขียวว่าคุกกี้ อ่า ฉันอยากจะบอกเลยนะว่าฉันอิจฉานายที่มีความกล้าที่จะ เผชิญกับชะตากรรม นายย้ายมาที่เกาะนี้ มันก็เหมือนกับเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนเส้นสายงานของนาย แต่ไม่คิดว่าฉันจะทำแบบนั้นได้หรอกนะ แต่ไม่มีความกล้าพอ ประมาณว่า safe zone ใช่ไหมครับ อ่ะโทษทีนะ ไม่รู้ทำไมฉันถึงพูดถึงนั้นออกไปอ่ะ ฉันหวังว่าไม่ทำให้นายคิดมากนะ ไม่ครับ เขาขยายไม่ได้แล้วโอเค ต้องซื้อหญ้ามาปลูกได้ปะ หญ้าหญ้า ซื้อหญ้ามาสักสิบ ไปปลูกหน้าเล้า อยู่ไหมเอ่ยมีแต่อลิส โอ้แปลกใจที่เจอนายที่นี่นะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นเบนน่ะ จะเห็นลิงหนึ่งกับสองตัวเสมอ นายกำลังไปเหมืองหรือเปล่า ฉันชอบมองหาดอกเดซี่ บานไปทั่วเลยในฤดูร้อนเนี่ย ไอ้แก๊งเด็กน้อยไม่มีเลอาฮะ นี่กันว่าแก๊งนี้ไอเลอาอยู่นี่ พ่อฉันน่ะเคยเป็นครู อะไรนะ รู้ไหมเขาชอบอะไรแอปเปิล อะไรกันเนี่ย โอ้ เกรงว่าจะช่วยอะไรนายไม่ได้นะฉันต้องไปละ เอาของมาส่งเฉยๆครับ ใจนะ หน้า quest เสร็จแล้ว ได้สองร้อย ปะคุ อืมบางครั้งฉันก็ขี้เกียจไปร้านสะดวกซื้อนะ ฉันก็กินเฉพาะของที่มีในตู้อ่ะ แต่หลายคนก็เป็นครับ เดี๋ยวเห็น ลืมไปว่าเบ็ดเราทำอยู่ คนตกปลาจะตกด้วยซะหน่อย เอมนี่ ไปหาฝั่งนี้ ไม่น่ามีเอามีฮะ ไม่มีเปลือกหอยเพียบเลย ปรับอีกไว้พี่กอง ได้อย่างได้นี่อีก รูปต่อได้ปะ ไป นี่ทำเป็นวายเหรอ มีแววราคาตึงนะ สามเลย เที่ยงแล้ว ตรงกลางเดี๋ยวเอาไว้ย้ายก่อน ตรงนี้น่าจะไม่ได้ย้ายแล้วก็แถวนี้ ปลูกโตอย่างนี้เลย ติดต้นแล้วเหรอเนี่ย เออ โตไวแล้วเกิน ใช้อะไรครับวะเอ้ยเวลอัพด้วยลืม เดี๋ยวเมล็ดไว้เวลาเก็บเกี่ยวเหรอ โอ้ไม่เอา ไว้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วกัน พออยู่ไหม นี่ปะใช่เหรอ นี่ดิ พอ ท่อนพอ อ๋อนี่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  ใช่ไหมธรรมดาเลยนะ เออพอไปไหนสวน เราคาดหวังฮาร์ดวูดอยู่ พอทำไมงงเงี้ย เฮ้ยตรงนี้มี ตั้งนานละ เลยเออ ถึงไหมพอ นี่อยู่นี่นี่พร้อมด้วงสีด้วย ใจนะ สี โอ้มีสอง เสร็จแล้วโอเค มาทางนี้ละ พี่ครับ ผู้พัฒนาเกมไม่ใช่ฟังดูง่ายๆนะ มันสนุกก็จริง แต่ก็ยากด้วย อือฮึ แล้วก็ฉันเคยทำเกมตอนเวลาว่างๆอ่ะ ฉันเคยทำมาแล้วสักสองสามเกมอ่ะไม่มาก อืม อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับน้องชายฉันเทโอ เขาเป็น ศิลปินเหมือนแม่เลย เขาร้องเพลงแล้วก็เล่นเครื่องดนตรีได้ ไม่เหมือนฉัน ร้องก็ไม่ได้ หรือเล่นเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่ได้ คนละสายกันเท่านั้นแหละ มาต่อ ต่อได้ปะวะ ได้ดิถ้าอัพ ไม่ดิ เดี๋ยววันนี้ pickaxe ขุดให้เยอะ ถ้าขุดให้เยอะเลยเดี๋ยวอัพ pickaxe เลยทีเดียวเลยวะ อ่ะ โอ้เดี๋ยวพอดี สี่ นี่ต้องติดสลายทีนะ ถ้าใช้อันนี้ขุดไม่ไหวจริงต้องอัพให้ทองก่อน หกทีมันหนักเกินไป เจอหลุม วันนี้หลายก้อน ดีด้วย โอเค ลงเลยครับ ไปเลย ยิ้ม อีกอีก ไปละ เจอ ฟอสซิล เดี๋ยวทางลง ถึงชั้นสิบพอ ลงนะครับ ตรงนี้มี แค่อยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวเราค้างคาวอีกค้างคาว เจอแล้วทางลง ทำอีกสองไม้ โอ้อันนี้เยอะ หลายตัวจับ ตีทั้งคู่ดิ ตีเข้าไปตึงๆ โอเคทางลง เก้าละ คนมีอยู่นู่น ไอ้ที่ต้องการ โอ้ยทางลงพอดีด้วย กดตัวนี้ก่อน ดี ไปครบลงได้ชั้นสิบ ของไหม มีสิ ระเบิดสามสิบลูก ไม่ใช่สามสิบลูกระเบิดขั้นสามสิบลูก ที่จับแมลงก็เยอะละอะไรบ้าง silver ต้ม silver ข้าวสัตว์ทะเลด้วย ต้ม silver เหมือนกัน ต้ม silver รัวๆ เวอร์รัวๆ ของหิน เก็บนี้ เก็บนี้ เก็บ ปะลงน้ำกัน วัตเตอร์จับไม่ได้อีกอะ ของเครื่องตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยตอนแนวก็ได้ไม่ว่ากัน เครื่องตรงนี้ สี่อัน ไปเก็บตรงนี้สักนิดนึง ขึ้นก่อนขึ้นก่อน มา ถึงละ ไว้ช่อง continue จากจุดเดิม เราอยู่ มหาสองนี้ได้ เจอไหมเนี่ย เจอแล้วหนึ่งอัน อย่าทางเลย เอาสองห่อเลย มาเดี๋ยวมา นี่นี่ กลับขึ้นมาทางนี้ เจอแต่เกลือเนี่ย มาถึงแล้วปะ น้ำ ออกพุ่ม สีลุงมา เอ๋ มีเปิดด้วย เชื่อมกันแล้วเชื่อมกันแล้ว โอ้ เปิดหอย เริ่มเอาแป้งเรานี้ ปู ติดตรงนี้ได้แล้วต้องออกซ้ายไป ไปหาโซนนู้น ไปเรื่อยๆ ทาง สามทุ่มละ ปูนตัว ไปละ นี่ ต้องไปทางซ้ายเหรอ ทางหนึ่ง ทาง โอ้ เยอะเยอะอันนี้แหละอันอันนี้ นี่เหรอ เอาติดกันด้วย นี่เยอะตรงนี้ทันแหละ เอาไม่เปิดวับ เจอแล้วไปขวา ไปบ้างไหม ไปเดี๋ยวมางี้มาลงมาเดียว นี่ ไปบ้างไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ละ ไปก่อน เอาไปไกลดิตรงนี้ อ่าต้องมาได้ดิ เออ เราก็ยังใช้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวอันนี้อันหนึ่ง อ่าทำแล้วด้วย ทำขึ้นแล้ว ทำหน้าเราสุดท้ายให้หมด ขยับ เสร็จแล้ว เราต้องขึ้นแล้ว ไปเคลียร์พวกนี้ เจอกันไปละ อืมเจ้าปลาหอยลืมเก็บ บ้านกันกลับบ้านกัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ขึ้นแล้วด้วย เก็บของเร็ว สองจุดหนึ่ง ป่ะเที่ยงแล้ว อ่า เตียง เกลือทำอะไรได้บ้างวะดูก่อนก่อนนอน เกลือ กุ้งไม่มีเลยอันนี้เอกอันนี้เวส ไปซื้อ เครื่องครัวเพิ่มนะ นี่เซรามิกโบ ก่อนอื่นเราทำแมลงเพิ่มอีก ห่อหนึ่ง โอเคนอนได้ เลยเที่ยงแล้วด้วยอ่าแย่เลย พรุ่งนี้วันเกิดเลยฮะกับแอนนี่ เอาละครับ Coral Island ฤดูร้อน วันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ Good night โอยาซึมิ จาเน เสร็จเสร็จ ขุดเหมืองเวลเก้า ตึง ให้หมื่นสาม พวกนี้ คนละห้าร้อย รถคนละพัน ทำวายนี่น่าจะตึงอยู่ทิ้งไว้ ตรงนี้ก็ ร้อยห้าสิบ